สวัสดีค่ะพี่น้องมาถึงเรียบร้อยแล้วจ้า มาส่งข้าวปู่ โอ้ยมาตั้งแต่เช้ามืดข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่ได้กินเนาะอยากเตรียมได้เอากาแฟข้าวกาแฟข้าวของอยู่ของกินนะคะ ทุกคนไก่ย่าง โอ้นมาทำงาน ตอบแบบ กินข้าวก่อนพ่อเอ้ย มามามาโพนย่างลวดลวด โพน มากินข้าวก่อนปั้นกินข้าวก่อนค่อยทำ เนี่ยต่อแป๊บยังบ่ทันเสร็จลูกหลานตอนต่อถ้ามันอันนั้นน้ำมันท่วมฝนมันตกเลยเฮ็ดบ่แล้วจักที อันนี้แล้วแล้วเนี่ยเหลือแต่เอาแป๊บใส่โคน ต่อขึ้น ยังเหลืออยู่ล็อกหนึ่ง ยังย่างคลุมคลุมอยู่ ต่อยังบ่เสร็จ ยักยันยักยันอยู่ บ่แล้วสักที นั่นแหละจนสุดพู้นแหละ เอฟ ซี อัปเดตให้ลูกให้หลาน ได้ดูกันนะคะ ถ้าทำช่วยกันมัน รีวิวต่างอัปเดต ให้ลูกให้หลานได้ดูกัน หาอะไรอีกหาแป๊บ ข้อต่อ มาตั้งคนเฮ็ดแต่ละได้เราก็ยากนะคะ มันเฮ็ดยากทุกคน ต้องระบายน้ำออกอีก น้ำมัน ฝนตกแล้วท่วมต้องได้ขุดต้องได้ยก ดินก็ติด เพื่อสิได้แต่ละร่องมันก็ยากคันถ้าฝนบ่ตกมันก็ เฮ็ดง่าย อันนี้ฝนตกมันโย้ยทางมันแฉะเวลาปูดลงขี้ตมขี้ตมก็ขี้เลน นี่แหละ นั่นแหละ มาแล้วกำลังแบกกาว เอากาวมา หากินข้าวกินน้ำก่อนพ่อเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆถึงสิเร่งยังไงแล้วก็บ่แล้วดอก ไปอัปเดต ดูพาลูกหลานได้ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ คนกำลังย้ายข้อต่อนะคะทุกคน ย้ายข้อต่อย้ายอะไร โน่นเบ้าหลังมาสวยแล้ว เบ้าหลังเซโนมาแล้ว อืม อืมได้เพื่อน สำเร็จ เรือล็อกนี้แหละทุกคนล็อกสุดท้าย ตรงอันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปอันนั้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ตัดอันนี้เสร็จหมดเลย มันเป็นแบบนี้แหละทุกคน เนี่ย เพราะว่าอันนั้นไปแล้วฝนตกน้ำมันก็ขังเวลาเราไปต่อมันก็ทำยากต้องได้ไปดึงขึ้น จากน้ำต้องตัดโลกโคกเคกนี่แหละ มันก็เลยเฮ็ดยากทุกคน เฮ็ดยากไปหน่อย โอ้ยเห็นน้อยเจอมันมีน้ำหลายเนาะ ทั้งอีหยังเพื่อสิไปเซ็ตท่อเซ็ตหยังมันทำลำบาก ได้สองคนหลานวันเนี้ย พากันย้ายเนี่ยตาม อันนั้นมัน มันก็เฮ็ดยากลูกหลานเอ้ย มามากินข้าวก่อน เดี๋ยวเป็นลมนะทำงานไม่กินข้าวอ่ะ เป็นลมนะพ่อเอ๋ย อืม กำลังเยาะ ย้ายท่อย้ายอะไร บรรยากาศก็ดีดีทุกคน สดชื่น ย้ายข้อต่อไว้แต่ละจุดแต่ละจุด แล้วค่อยไปต่อ บรรยากาศรอบๆ เกิดคนรอ ทำมันก็ลำบากหน่อยนะ ขุดหลานขุดมันก็ติดจอบติดเสียม ดินมันเหนียว ก็จะวางนั่นได้ คันทำมันดินผงมันละวางวางทำไปเลยมันก็ง่าย อันนี้ต้องมาเสาะร่องเสาะอะไรอีก ดินก็จม ตอนนี้ยังใครตรงที่อยู่ในน้ำมันก็โหเปะปะเปะปะ ไม่กินข้าวก่อนเหรอพ่อเอ๋อ ต่อจากนี้แล้วก็ต้องเปิดน้ำเปิดในจังสิได้ไหลอันนั้นอีกทีหนึ่ง นี่นะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ค่อยยังสวยด้านทางพุ่น ยังมีน้ำอยู่ ต้องตอนเย็นก็ต้องมาเปิด เที่ยงคืนก็ต้องมาปิด วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย กลางคืนก็ต้องเข้า ย่าบอกว่าเออผู้ใดใกล้ ก็บอกให้เขาอันเปิดน้ำเปิดในซะปู่กับปู่ได้บอกเนาะ ปู่ก็เลยรับผิดชอบมาทำเองเนี่ย กลางคืนก็ต้องมาปิดมาเปิดน้ำวิ่งมา ท่วม ต้องมาตัดมาแทกมาอันต่ออีก มันก็เหลือสองเง่า สองคนแล้วก็ต้องไปด้านดัง นี่ ลงฝั่งนี้แล้วเฮ็ดยาก มันมีน้ำ เดินลงไปก็มีแต่เลนล่มเพียงหัวเข่าทุกคน เพราะว่าแมคโครมันจกไว้แล้วฝนตกลงมามันก็เปหรือปอด เฮ็ดยาก แต่บรรยากาศลมดีทุกคน ใกล้สิเข้าหน้าหนาวเลยโว้ยโว้ย <laughs> กดขี้ดินลงใส่ แล้วก็จอมลงใส่ คนเอ้ย รอบๆ ทำงอมแงมงอมแงมอยู่ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ อีกเป็นอาทิตย์พู้นแล้วย่าว่าจั่งสิเสร็จ ตั้งมาตั้งแต่เช้าข้าวก็บ่ทันได้กิน ผู้ช่วย ลูกน้องว่าจั่งไปไส แปดโมงเก้าโมงยังบ่เห็นเลยหน้างาน พากันไปไสน้อ ยังบ่เห็นสักคนเลยเนี่ย ปู่ก็ทำไปแบบนี้แหละทุกวัน มื้อนั้นแบบหมด กาวหมด พ่อคือบ่กินข้าวกันละพ่อเอ้ย